โอ้โห สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
ครับ เป็นไรครับ อะไรเข้าตาปะครับ
ใต้ตามันดำอะเห็นปะ
อ๋อ อาการขอบตาคล้ำอืมอาการนี้เกิดจากหลายสาเหตุเลยครับ สาเหตุแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า สาเหตุแรกคือการพักผ่อนน้อยทำให้เกิดของเสียสะสมรอบดวงตาไปอุดตันการไหลเวียนของเลือด จนมีอาการตาดำคล้ำได้ครับ สาเหตุต่อมาก็คือการขยี้ตาที่เป็นการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีบริเวณรอบดวงตา ซึ่งการขยี้ตาอาจทำให้ขอบตาดำอย่างถาวรได้เลยนะครับ อีกสาเหตุคือความเครียดและการเลือกทานอาหาร ซึ่งถ้าเราชอบทานอาหารทอดหรือฟาสต์ฟู้ดมากไป ให้ลองหันมาทานผักสด รวมถึงดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ ขอบตาของเราก็จะค่อยๆ หายดำคล้ำลงได้ครับ
พี่ว่าปัญหาขอบตาคล้ำเนี่ยนะ มันน่าจะมาจากทุกสาเหตุของที่เจอรี่บอกมาทั้งสิ้นเลยนะเนี่ย
ก็น่าจะใช่แหละครับ แต่งั้นพี่น้ำผึ้งต้องพักผ่อนให้มากๆครับ
อืม
แล้วพอดีเลยครับผมซื้อสลัดผักมาฝากพี่น้ำผึ้งครับ นี่ทานผักเยอะๆนะครับ
จริงหรือเปล่า โอ้ยน้องน่ารักมากเลยผักสดน่าทานมากเลยจ้า
ครับ ไงๆก็ทานให้หมดแล้วกันนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องการขยี้ตาผมเชื่อว่าพี่น้ำผึ้งรู้วิธีป้องกันแล้วล่ะครับ
นี่ไง เตรียมไว้แล้ว แบบนี้เลย
ครับ
เอาไว้อยู่ใกล้ๆมือเนี่ยแหละ แล้วก็สวมใส่เข้าไป
อืม ครับ
แค่นี้หมดเรื่อง
ง่ายๆครับ แค่นี้ก็
ไม่ต้องขยี้ละ
ไม่ต้องขยี้ตาแล้วครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ